สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเนี่ยจะเพิ่มไลค์ให้ทุกคนนะครับ อี พี สอง แต่ผมว่าแต่ก่อนนะ ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วอ่ะ ผมว่าผมจะไม่ทำละเนาะแต่ก็ตอนนี้มีคนสนใจมากขึ้นนะครับ มีคนดูประมาณ หกร้อย กว่าคน แล้วก็คนคอมเมนต์ สิบแปด คอมเมนต์เนาะ แล้วก็มีคนไลค์ก็มีอยู่นะครับ ยี่สิบ กว่า ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพิ่งหัดทำเนาะ ผมก็เพิ่งทำได้ประมาณเดือนเดียวเอง แต่ยอด sub ผมพุ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ผมจะมาสอนเนาะ นี่เป็น อี พี สอง นะครับผม อี พี แรกที่ผมหายไปเพราะอะไร ผมจะไม่ทำแล้วเนาะ มาผมว่ามันอาจจะช้าเกินไปนิดนึง หรือว่าอะไรนิดหน่อย ติดปัญหานิดหน่อยเงี้ย เรื่องการทำงานด้วย เรื่องอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ครับผมจะมาเริ่มทำให้ทุกคนเนาะ เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มยอดวิว เพิ่มยอด subscribe นะครับ มาทำได้จริงๆนะครับผม ดู อี พี หนึ่ง ไปแล้วอย่าลืมดู อี พี สอง นะครับผม ผมจะทำให้ดูนะครับ ขั้นขั้นตอนแรกนะครับ กดเข้าไปตรงหน้า Easy Like นะครับผม เป็นเว็บของ Easy Like นะครับ เพิ่มกดเข้าไปครับ โอเค ก็จะประมาณหน้านี้นะครับ เขาจะบอกให้ทำความรู้จัก Easy Like นะครับ อ่านไปปุ๊บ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  ให้ทุกคนอ่านคนเดียวนะครับผม เนี่ยเนี่ยให้มันอ่านไว้คนเดียว โอเคครับ แล้วก็ วิกอนเซอร์ อ่านไปนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจมันนะครับ เรามา sign sign up now for free นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามากรอกนะ ก่อนอันดับแรกนะครับผม ชื่อนะครับ ชื่อเราก็ตั้งไปแบบชื่อของเราเองนะครับ ที่ใช้ในไอจริงๆนะครับ ชื่อแบบชื่อเล่นอะไรก็ได้ที่จำได้นะครับผม อย่างผมก็ ผมก็พิมพ์ my love เนาะ my love แล้วก็เว้นวรรคฟินฟินอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ซ้ำคนอื่นนะครับผม โอเค แล้วก็อีเมลนะครับ อีเมลนี่ต้องเป็นอีเมลของเราจริงๆนะครับผม แล้วก็ผมก็ใส่ไปเลย ประมาณนี้แหละครับ อีเมลเนาะ แล้วก็อีเมลอีกครั้งหนึ่ง ก็ตามเดิมครับ อีเมลต้องเป็นอีเมลที่เราใช้ได้ช่วยได้กันนะครับผม แล้วก็รหัสผ่าน แล้วแต่ทุกคนจะตั้งเลยนะครับ ตั้งไปเลยรหัสผ่านนะ โอเค เพศก็ต้องระบุเพศตามนั่นเนาะ man หรือ woman เนาะ เออเป็นผู้ชายก็ใส่ man ไปเลยครับ ประเทศไทยเนาะ ไทยแลนด์อยู่แล้ว โอเคครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ยินดีรับข่าวสารจากเว็บไซต์ก็กดไปเลยนะครับผม กดแล้วก็กด submit ไปเลยนะครับ submit คือว่าตกลงครับ กดไปเลย submit ประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้ผมสมัครไว้ก่อนแล้วนะ นี่ผมทำคร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบนะครับ เนี่ยผมทำไว้ก่อนแล้วนะครับผมผมจะเข้าอีเมลเก่าของผมนะครับ โอเคครับผมผมใส่รหัสผ่านละ โอเคครับตอนนี้ผมก็ ไม่ได้มี ไม่ได้เล่นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะผม มัวแต่ทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาเล่นนะครับผมนี่ผมจะมาสอนนะครับเพิ่มเพจนะครับ กดเข้าไปเหมือนคลิปแรกครับ ถ้าไม่เข้าใจไปดูคลิปแรกนะครับผม เพิ่มเพจนะครับเรากดไปแล้วปุ๊บปั๊บเนาะ แล้วกด อย่าลืมนะครับ Facebook ปัจจุบันต้องใช้ Facebook ปัจจุบันนะครับห้ามใช้ Facebook ที่เราไม่ต้องการนะครับอย่างอย่าเพิ่มยอด Subscribe YouTube นะครับ โอเคกดเข้าไป โอเค แล้วใส่ Account นะครับ Account YouTube ของเรา เรากดไปหน้านี้นะครับแล้วก็กดไปตรงนี้แล้วก็กดคำว่าแชร์ คัดลอกลิงก์ โอเคครับเสร็จแล้วนะออกมาแล้วก็วาง เนี่ย ยู ซี ของเราเนี่ย เว็บ Channel YouTube ยู ซี ไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมดนะครับกดแค่นี้พอ ยู ซี เราไม่เอานะครับ โอเคแล้วก็เราก็ลบไปเลย ปึ๊บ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 นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ ยู ซี แซด แล้วก็เป็น มันคือไอ มันเป็นเว็บไซต์ของ YouTube ของเราหรือว่าเป็น ไอ ดี ของเรานะครับ YouTube อะที่ผมสอนนะครับ เนี่ยจำจำนวนเหรียญที่ให้ต่อคลิกต่อวันนะครับ คุณจะให้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งคลิกต่อหนึ่งหนึ่งคอนิตอะไรผมไม่รู้อ่านไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็กดไปเลยหก แล้วก็จำนวนคลิกต่อวันไม่ต้องไม่สนใจมาตรงนี้ไม่สนใจครับแล้วก็มากดเพิ่มเพจ ครับ โอเคดูนะครับ เนี่ยมันบอกว่า account already แล้วก็ x อะไรเนี่ยอันนี้ผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งนะอังกฤษนะครับผมแต่มันได้นะครับ ถ้ามันได้แล้วคุณก็มาดูตรงนี้ จัดการเพจนะครับ จัดการเพจเรียบร้อย แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ YouTube Subscribe โอเค แล้วกด YouTube Subscribe Subscribe แล้วก็กดตรงนี้นะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปมาแก้ไขเราจะดู นี่ครับที่ผมใส่ไว้เมื่อกี้ครับ ยู เอ ซี อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยที่เป็นลิงก์ของผม จำนวนที่ได้รับจาก Easy Like ทั้งหมดของลิงก์นี้สามสิบหกคลิกนะครับก็โอเคครับอัปเดตไปอัปเดตนี่คืออัปเดตที่เราจะไม่ทำก็ได้นะครับแต่ต้องทำครับโอเคนี่ผมเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับผม อ่าผมจะมาสอนการ ไอการ รับยอดไลค์นะครับตรงนี้ อย่างเช่นคนมี YouTube เนาะหรือว่าเอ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 า YouTube เนาะเอา YouTube แล้วกด follow subscribe คุณต้องการ subscribe หรือว่ายอดวิวนะครับคุณไปเอาเหรียญก่อนตรงนี้ โอเคเอาเหรียญก่อน แล้วกดไปเลย กดไปนะครับกดไปเลย โอเคกดแล้วนะ อันนี้เขาเราต้องดูนะครับ ดูไป เหมือนเขาดูเอาเราดูเอาเหรียญนะครับตรงนี้ ก็ดูไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องสนใจมัน ถ้ามันถึงยี่สิบวิเราก็กดข้ามนะครับ โอเค กดข้ามเลย โอเคครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่นะ สามนะครับ ตอนนี้ผมมีเป็นสิบคะแนนแล้วนะ ตอนนี้นะ โอเคครับ เราดูอันแรกเสร็จแล้วเนาะ เราได้เจ็ดละ เรามาดูอันที่สองต่อ เมื่อกี้ผมดูอะไรผมก็จำไม่ได้นะ ไก่กระโดดนะ ผมดู Happy Jump นะครับ ดูเข้าไป ก็ดูอย่างเงี้ยครับ กดเข้าไป ให้มันถึงยี่สิบวินะครับ เหมือนเราดูเอาเหรียญนะครับ คนอื่นก็จะมาเอาเหรียญเราเหมือนกัน แต่เราก็ต้องไปเอาเหรียญเขาเหมือนกัน เหมือนกับเราแลกเปลี่ยนกันนะครับ แลกเปลี่ยนกัน ดูไปเรื่อยๆครับ ให้มันครบยี่สิบวิ ไม่ต้องสนใจหรอก ยี่สิบวิพอ กดข้ามไป โอเค ผมมีสิบเจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ผมได้ไก่กระโดดแล้วเนาะ ผมมาดู เอ็ดดี้ซีบออะไรไม่รู้นะ ผมก็กดไปครั้งนะ ผมจะทำให้ดู โอเคครับ แป๊บหนึ่ง โอเคได้ละ ดูให้ถึงยี่สิบวินะครับ เราก็เหมือนดูเอาเหรียญเขานะครับ ตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ ดูดูไปเถอะ เอาเหรียญเขา โอเค เก้า ยี่สิบ โอเค กดข้ามได้ ตอนนี้ อ๋อ เห็นไหมครับ คุณเห็นไหม ตอนนี้ผมเหลือสี่เนี่ย เหลือสี่คะแนนเนาะ ผมดูไปแค่แป๊บเดียวนะครับ คุณดูไหม เนี่ย ดูยอดไลค์ผมนะ มันจะเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ มาดูประมาณ เดี๋ยวนะ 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 มันเร็วมากอะจากการเพจเนาะ เราเข้ามาดูวันเนี้ย โอเค แล้วก็กดตรงนี้ เนี่ย เฉพาะวันเนี้ยเนี่ย เขามากดคลิกผมถึงหกครั้งครับ แป๊บเดียวเอง เมื่อกี้เองเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ผมมีอยู่สาม สามเนาะ อืม ดูดิ จำนวนคลิกทั้งหมด สามสิบหก เนาะ แป๊บเดียวอะ คะแนนผมหกคะแนนเนาะ ยิ่งคะแนนเราเยอะเท่าไหร่นะ เยอะเท่าไหร่อะครับ เขายิ่งมาถูก เขายิ่งมากดดูของเราเยอะมากขึ้นนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมเหลือสี่นะ เดี๋ยวผมดูอีกครั้งหนึ่ง YouTube เนาะ YouTube View ถ้าเราอยากให้ YouTube ของเรามียอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ดูแบบนี้ครับ โอเค นี่ผมจะไม่ ไอดีชีบอกเหมือนเดิมนะครับ มันจะได้หรือเปล่า แบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับผม แล้วกดออกไปเหมือนเดิม ตรงนี้ YouTube YouTube View อย่างงงนะครับ อย่างงง อันนี้ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนนะครับ นี่ก็ โอ้โห มันเยอะไป ผมจะลองดูที่ผมดูไม่ได้เมื่อกี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค มาละ กดเข้าไป ยี่สิบวินะครับ เมื่อกี้ผมมีสี่คะแนนนะ เอาละครับ ยี่สิบวิ เรากดข้ามเลย เนาะ มีสิบเอ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวก็หายไปอีกละ สิบเอ็ด โอเค ถ้าเราให้เขาอยากให้เขามากด Subscribe นะครับ เราเพิ่มจากการเพจไหมเนาะ เราเพิ่มเว็บของ YouTube เราละ ที่ผมสอนตอนแรกครับ ที่ไปกดตรงนั้นอ่ะ โอเคเนี่ยนะ YouTube Subscribe นี่ไงมาแล้ว นี่ โอเคก็ตรงนี้ครับจำนวนคลิปทั้งหมดมันทั้งหมดเนาะสามสิบหก เนี่ยครับ มันก็จะไปเด้งหน้า YouTube นะครับผม ไปเด้งตรง Subscribe ของเรานะครับ โอเค ง่ายๆ ไม่เข้าใจแล้วก็ถามผมนะผมทำให้ดูอีกทีก็ได้ครับผม ถ้าอยากให้ Facebook หรือ Instagram หรือว่า เซตข่าวแล้วทิปอะไรพวกนี้ Twitter YouTube เนี่ย อย่าให้เขามากดติดตามเรานะ อย่าง Facebook นะครับ Facebook คุณต้องการแบบไหน หรือว่า Twitter หรือว่าอะไร Instagram อย่าง YouTube เนาะ อืม ผมจะเพิ่มเพจนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แป๊บแป๊บครับ เพิ่มเพจ Facebook ทุกคน เอ๊ะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเหลือหนึ่งอันเนี้ยหนึ่งคะแนนอะเขามากดดูผมละ <coughs> ตอนนี้ผมได้ยอด Subscribe ละ เพราะผมใส่ยอด Subscribe ไปนะครับ จากการเพจ โอเค เนี่ย ผมยอด YouTube Subscribe YouTube View แล้วแต่คุณนะครับ คุณจะใส่แบบไหนอ่ะ จะเป็น Facebook Like Facebook Event หรือว่า Photo Like หรือว่า Fanpage Post Like หรือว่าแชร์หรือว่าเช็คเพจนะครับ แต่ผมจะเน้นเรื่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็มา YouTube Subscribe กดเข้าไป เนี่ยยอดยอดคลิกเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ เขามาเอาคะแนนเราเพื่อกด Subscribe ของ YouTube นะครับ ตอนนี้คุณจะรู้ได้เลยว่า ถ้าคุณไปเข้า YouTube อ่ะ มันจะเพิ่มผู้ติดตามขึ้นนะครับผม อันนี้ผมสอนจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยผมสอนจริงๆนะครับผมตอนเนี้ย สอนอย่างเดียว ไม่ได้เอาหาอะไรสักอย่างเลย โอเคครับ แป๊บหนึ่ง อย่างที่ผมทำให้ดูตั้งแต่แรกอะ วิธีการเพิ่มเพจอะก็กดเพิ่มเพจเนาะโอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็กด YouTube Subscribe เนาะ แล้วก็ใส่ User YouTube ที่เราไปทำมานะเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึง ก็ไม่เข้าใจกัน มันมันก็ซับซ้อนนิดนึงนะครับ กดตรงนี้ เดี๋ยวได้ถ้ากดผมเข้าหน้า YouTube ก่อนเลยครับ มันจะเป็นหน้า YouTube ประมาณนี้นะ โอเคแล้วเข้าตรงครับ กดตรงนี้ แล้วก็ช่องของคุณ แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็คำว่าแชร์ แล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเนาะ แล้วเรามามาหน้าหลักของเรา หน้าหลักของที่เราจะให้ เรามาลงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราเป็น user นะครับ เราไม่ต้องเอาเว็บมาด้วย ลบทิ้งไปเลยตรงนี้ เออ ลบไปเลย ลบไปเลย เนี่ยผมสอนจริงนะครับ แล้วก็กดคะแนนต่อคลิกอะ <coughs> อย่างที่ผมไปดูเขาอะผมได้เจ็ดคะแนนเนาะ แต่ผมจะให้เขาแค่หกคะแนนก็เป็นเรื่องของผมเนาะ ผมจะให้ ผมจะให้เท่าไหร่ก็ได้ ห้า สี่ สาม สอง แค่นั้นครับ แต่ผมให้หกเนาะ โอเค แล้วกดเพิ่มเพจนะครับ แต่แต่ผมเพิ่มไว้แล้ว เรียบร้อยแล้ว อันดับแรก ครับ มันก็มีอยู่แล้ว มันบอกว่าคุณ คุณเพิ่มไปแล้วนะครับ ผมจะทำให้ดูเนาะ โอเค มันก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ โอเค คือว่าจบแล้วครับ เนี่ยผมจะสอน อี พี สองเนาะ มันก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะ คนเราอะมันก็เหมือนคนอื่นทุกคนอะแต่คลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมสอนจริงนะครับ สอนจริงๆเลยนะครับ สอนจริงๆเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ว่าดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมนะครับผม สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดี ฮัลโหล บ๊ายบาย